Wallias หน้ากากอนามัย สาม ชั้น และหน้ากากอนามัย สาม ดี เหมือนและต่างกันยังไงมาฟังคลิปนี้ค่ะ หน้ากากอนามัย สาม ชั้น และหน้ากากอนามัย สาม ดี ตัวนี้สามารถป้องกัน ต่างๆ ได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมยังป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อีกด้วยนะ ตัวนี้นะคะ เขามีความหนา สาม ชั้นเหมือนกัน แต่ที่แตกต่างกันก็คือทรงแมสค่ะ
แต่ ตัว Wallias
ตัวแมส สาม ชั้นตัวนี้ใส่แล้วน่าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เขาสามารถปกปิดได้ ด้านข้างไม่มีช่องว่างให้แบบ ต่างๆ สามารถเข้าไปได้ค่ะ ส่วนด้านใต้นี้ปิดได้ยันใต้คางแทบจะชนคออยู่แล้วนะ ส่วนหน้ากากอนามัย สาม ดี จะเป็นทรงหน้าเรียวแบบนี้เลยค่ะ ปิดได้ยันใต้คางเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่มีช่องว่างให้เชื้อ ต่างเข้าไปได้ค่ะ แถมเขายังมีโครงลวดเหมือนกันเลยนะ สามารถปรับได้ตามรูปหน้าของเราได้เลย ไม่มีช่องว่างทำให้ไอร้อนขึ้นมาทำให้แว่นของเราเป็นฝ้าแน่นอนจ้า
ความเหมือนและต่างกันก็ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบทรง สาม ชั้นหรือว่าทรง สาม ดี ตัวนี้ผ่านการรับรองเลขที่จดแจ้งอย.เรียบร้อยแล้วนะ